ที่มันขาดปะ
นั่นแหละมันไล่กุ้งพี่
ขาดไหม
ลงข้างหน้าวะ นั่นน่ะที่มันกระโดดครับ
อีเหี้ยจะชอบน้าเปาอ่ะชอบไปสักคน
เอาเพื่อนผมไปแล้วเหรอ
ไปแล้วเขาชวนกันไปนู่นแล้ว เขาไม่โดนปลาโพกัน อุ้ย นั่น
มาแล้ว
มาเป็นคู่
เฮ้ย
เดี๋ยวมันประมาณนี้ มันมาเป็นคู่มันมาเป็นคู่ นี่แหละ
ปลาหลุดอย่างเดียวเลย
อ้วนมึงมาแย่งปลาน้องเปาหน่อยดิ
ขวาแล้วขวาแล้ว
ขวาเลยครับ
ขวาครับ
ขวาแล้วครับ
น่าจะสวายนะครับตัวนี้ ขวาครับขวาขวา
ไป
ขวาแล้วขวาแล้ว
มุดที่ไปเลย
เอา
อยู่ไหนอยู่ไหนสายอยู่ไหน
ขวาครับขวาขวาเลยขวายาวขวายาว
ไปรอดไป เดี๋ยวพี่ขวาขวาไปเลยไปขวาไปเลย
มาแล้วมาแล้ว
เปา ปลาอะไร
ปลากระพง
โอเคช้อนไปเหรอ
เอาน้ำมาเผื่อด้วยเดี๋ยว
ช้อนหน่อย
ค่าช้อนได้หางหนึ่งนะ
โอเคของครับ
เจ๊สวยเป็นพนักงานช้อนปลาดีกว่าว่ะ